สับประหลาดมาแล้ว <laughs> เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดจะทำอะไรอ่ะ
ลองสู้กันหน่อยละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมคุณแจ๊ดภาคแล้วทำไมตัวกากทุกตัวเลยอ่ะ
ปล่อยแสงใส่ข้าซะบทข้าหมดแล้วปล่อยแสงเลย
เอาไปลำแสงโซเรียม
เหี้ยลำแสงพูดมั่ว
ไม่มีใครเก่งกว่าข้าอีกต่อไปแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะไม่โอ้ย โอ้ย
ไทยกว่า
โอ้ย
จำข้าได้ไหม
จำไม่ได้เป็นใครเนี่ย
ข้าคือเพื่อนของพ่อเจ้ายังไงล่ะฮะเข้าใจไหม
และเพื่อนของพ่อเจ้าเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
มันเกี่ยวสิบอกพ่อมึงยืมตังค์แล้วไม่ใช้ไงไอ้
ยังไง ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันสู้แกไม่ได้เลยทำไงเนี่ย
คุโดฉันไม่ไหวแล้วคุโด
อ่ะงั้นล่ะ เราต้องแปลงร่างแล้วเปลี่ยนร่างแปลงร่างเป็นโฟตอนเอิร์ธ
中高のタイガーチコニコタイガーノリイニゴリゴ
เย้ ใจ กา go go
ゴバディゴเอาละมาเลยมาสู้กันย่ะ
ปฏิ go มาโอ้โห นี่สู้กันจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เอาละปล่อยแสงมาเลยจะได้จบบทแล้วที
มาลำแสงพิฆาต
ไว้เจอกันมีดาบหรือเปล่า
ไม่มี
ดาบไทโตเรียมอ่ะ
แย่เลยอย่างงี้
มึงชนะกูไม่ได้หรอกร่างเนี่ยไอ้กระจอกลาก่อน
เราต้องสู้กับมันใหม่แน่นอนถึงคราวนั้นเราต้องแข็งแกร่งกว่านี้ให้ได้
นะต้องมีดาบนะคุโด
เดี๋ยวไปหาดาบให้ได้แล้วกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
มันเล่นไงคุณมอสเย้เว้ยเว้ย
ไม่ โอ้ยน่ารำคาญแหกปากทุกคลิปเลยเป็นส้นตีนอะไร
อันนี้เนี่ยเรามาอย่างยิ่งใหญ่คุณมอสคุณมอสก็ดูดิ
อะไรมันคืออะไรวะ
เนี่ยไทยกาดทั้งหมดเลย
เพราะว่าวันนี้เรามีทั้งที่แปลงร่าง
โอ้โห
เซตของไทกะและก็ซอฟด้วย
โอ้โห
วันนี้คูณ2ไปเลย
โอ้โห
ในคลิปเดียว
ครับผม
และวันนี้เนี่ยเรามาดูพวกซอฟกันก่อน
ยังไง
เริ่มต้นจากสัตว์ประหลาดตัวแรกเลยอย่างแท็กกอนโอ้แล้ววันนี้สัตว์ประหลาดมือมันจะง่อยๆแต่มือเนี่ยหมุนได้
เฮ้ย ไหนเอ้ยหมุนได้จริงป่ะ
เห็นไหม หมุนได้
แล้วมีมือไว้ทำไมมืออย่างเงี้ยมือสั้นด้วย
ผม ไม่รู้มือมีมือไว้ทำไมแต่ว่า เนี่ยขาสามารถขยับได้โอ้โหโคตรสวยงามเลยพี่น้องเจ้าเอ้ย
โอ้
อะไรเนี่ยพังหมดข้างหลังพังหมด
มอสหมักผลักมือผม
มึงจับทำไมมึงจับทำไมฮะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
มือมึงอะสกปรก
โอ้โห
ไม่รู้ไปจับขี้อะไรมาหรือเปล่าเหม็นเหลือเกินฮะอะไรก็เราก็ล้มหมดฮะไม่ต้องทำแล้วตัวต่อไปเป็นตัวนี้เลยครับกับตัว
สตาร์ชาร์ก
Star Shark ดาวแห่งฉลาม
ใช่
ซึ่งฉลามตัวนี้สามารถปล่อยแสงได้ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
มั่วไปเรื่อยไม่รู้แต่มันโผล่มาในตอนแรกของอุลตร้าแมนแล้วไม่ได้ศึกษาข้อมูลด้วย
ใช่ ใช่
และไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยอ้ายอ้ายอ้าย
เฮ้ยอะไรมุกซ้ำเขาเบื่อแล้ว
<laughs> โอเคผมบอกแล้วสวยงามมาก
ครับผม
โอ้โหสวยงามจริงๆฮะลวดลายและขยับ
โอ้โหดู อืม
อันนี้น่าจะเป็นครีบฉลาม
อืม
ครีบฉลามแล้วส่วนตรงนี้จะขยับไม่ได้มันจะมีรอยใช่ป่ะ
เออเห็นไหม
มันขยับไม่ค่อยได้ครับ
มันขยับอ้าวโอ้
มันขยับไม่ได้เลยแต่ว่าตรงนี้มันขยับได้
โอเค
แล้วปากเนี่ย มันก็มีรอยนะแต่ว่าหมุนไม่ได้นะฮะหมุนได้แค่ตรงส่วนมือเท่านั้นแต่ว่าสวยงามมากมีลวดลายสีแดงสีแดงนี่ก็ถูกคุ้มแล้ว
อืมโอเค สวยสวยอันนี้ ใช่ใช่
ได้รอยแดงนี่ไปก็ถูกคุ้มแล้ว
อันนี้เก็บรายละเอียดสวยเลยโอ้โห
สวยงามมากครับ ต่อไปเป็นพี่ใหญ่ของเราก็คืออุลตร้าแมนไททัส ไททัสเจ้า
อือหือ
ผมบอกเลยว่าไททัสนี่ถือว่าสวยงามมากๆ
ชี้แค่ดูดิเห็นหน้าเงาสีเงาดำโอ้โห
สวยมากเลย
เออ
มีรูปดาวข้างบนแต่ว่าไททัสเนี่ยลืมไปว่าเขาตาเหล่
ใช่ ยังไงตาเหลยังไง
เนี่ยเขามีจุดดำๆตรงนี้เขาพยายามที่จะม
เออใช่ใช่เขาตาเหล
องทางขวาตลอดเวลา
ไม่อันนี้เออ
มองซ้ายตลอดเวลา
ใช่
เขาเป็นอะไร อาจจะเป็นจุดด่างดำก็ได้เราลองเอาคนออกเอ้ยมันไม่ออก
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยไม่ออกไม่ออก
แปลว่าน่าจะเป็นทาง Official ส่งมาแบบนี้ทาที่ตาเหล่
ใช่ใช่เขาส่ง ใช่เออ
พูดไปเล่นไป
มัน นักปราชญ์ตาเหลเลย
นักป่าตาเหล่แต่ว่าข้างหลังเนี่ยนี่ฮะเขาเรียกว่าเป็นชายที่แบบตูดสวย
เนี่ยดูดิดูก้นเออ
ก้นอยากกันในหนังเลยก็มีมัดกล้ามเห็นนะ
เออมัดกล้ามเนื้อเออ
มัดกล้ามเนี่ยกันในหนังเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยซื้อตัวนี้ไปคุ้มแล้ว
คุ้มคุ้มบอกให้
ราคาเท่าไหร่วะ
250 บาท
จากราคาเดิม
395 บาทโอ้โห
โอ้โห ถือว่าลดมาเยอะมาก
ใช่
ราคา270 บาท
50 บาท
50 บาทคุณไม่สามารถกินพวกชาบู
เออ เออ
หมูกระทะ
ใช่
ซูชิร้อนๆแบบได้หลายมื้อแต่ว่าคุณซื้ออันนี้เนี่ยอยู่กับคุณยันจนวันตาย
ใช่ ใช่เออ
พูดไปเล่นไป
เออ
ต่อไปเป็นของเจ้าแห่งสายลมฟูมะ
ใช่ฟูมะ <laughs> ต้องพากตามด้วย
จะมีความแปลกนิดนึง
แปลกยังไงแปลกยังไง
แปลกตรงที่เขาเนี่ยมีขี้ตะไคร่ตรงนี้
ไม่ได้คิดอะไรไทยกาสปาร์ค
ออกอากาศสปาร์ดดำๆเงี้ย
เขาลงสีแค่นี้พอ
แต่ว่าตรงนี้จะแบมือแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความไว
เออเพราะว่า เขาเนี่ยผลักไปอย่างเดียว
ใช่เขาเป็นอุลตร้าแมนที่เมตตา
ใช่
เนี่ยดำแต่ว่าตรงนี้ผมชอบมากมันจะแหลมมันจะคมมาก
อืม เออเออเออไหนไหนคมจริงป่ะ
เห็นไหม คมจริง
โอเค
ผมไม่ลองหรอก
โอเค
ปุ่มสีฟ้าซูมาตัวนี้เป็นสีฟ้าเป็นเจ้าแห่งสายลม
เออ เออได้
นะข้างหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเก็บรายละเอียดอะไรไม่ค่อยมากมาย
ไม่มีไม่มีมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยฟ้าเทาเทาดำดำไป
พอใช้
พอพอ
เขาพอใช้ถือว่าไม่ค่อยได้สวยงามมากมาย
ใช่ใช่
ต่อไปเป็นค่อนข้างจะเป็นพระเอกในเรื่อง
ยังไงยังไง
อย่างอุลตร้าแมนทริกว่า
เออลองเรียกไทกะเจ็บปวดดิ
ทริกว่า
โอ้โห ฮาโลเลย
ต้องแบบนี้
เออ
ผมบอกว่าไทยการในสวยงามมากๆเลยนะเห็นรอยเงาป่ะนี่ครับเป็นเงาแท้ๆเลยอะ
ใช่เป็นสีเงินเงาเงาแล้วดูดิ
เงินด้าน
เงินเงา
เอาเงินเงา
<laughs> แต่หน้ามันก็ด้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ขี้ตะไคร่
ไทกาสปาร์ค
ไทกาสปาร์คแล้วตานี่เขาเหลืองด้วยผมบอกเลยว่าไทกาเนี่ยแทบจะสวยที่สุดในบรรดาพวกนี้ทั้งหมดเลย
เออ ใช่ใช่เพราะสีมันโทนสวยหมดเลย
ราคาเท่าไหร่นะ
250 บาท
250 บาทเนี่ยซื้อไทกาตัวเดียวไปก็คุ้มแล้ว
คุ้ม
ถึงจะเป็นราคา 1,000 บาทก็คุ้ม
ใช่
สำหรับตัวนี้นะอันนี้ผมแบบพูดแบบตรงๆนะแบบไม่อ้อมค้อมนี่ถือว่าสวยงามมากๆเลย
เออ อ่า นี่เราไม่ได้อวยสินค้าเลยทั้งสิ้นเออ
นะ ถึงข้างหลังนี่จะเป็นสีนะสีแดงๆทั้งหมดเอาง่ายถึงว่าจะเป็นสีแดงทั้งตัวเนี่ยราคา
สีแดงนะ
1,000 บาทก็คุ้ม
ใช่คุ้มเพราะว่าอยู่ในมือเราแล้วคุ้มหมด
<laughs> โอเคนะ
โอเคครับผม
ครับต่อไปเป็นอุลตร้าแมนวายร้ายอย่างอุลตร้าแมนโทเรเกีย
โอ้โห
เป็นวายร้ายที่ค่อนข้างที่จะสวยงามอันนี้ผม
เฮ้ยนี่สวยผมว่าสวยนี่สวยมากเลยนะ
อันนี้สวยมาก
<laughs> อย่างอื่นอันอื่นไม่สวยเลยสรุปว่าเมื่อกี้อวยไปเอง
แล้วตัวนี้มีหนามด้วยเห็นไหมตัวนี้มีขี้ตะไคร่แต่เขาดำด้านหมดเลย
<laughs> เออไม่มีไม่มี เออ
นี่ฮะตานี่เขาแดงนะแดงกล่ำอะไรนะ
เออ ดูเขาเก็บนะเก็บรายละเอียดเออ
เก็บรายละเอียดได้สวยงามมากๆฮะด้านหลังก็เป็นเนี่ยฮะรายละเอียดข้างหลังถึงจะไม่ลงสีนะแต่ว่าก็มีรายละเอียดพวกเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆนานา
เออ กรงเกราะอะไรอย่างนี้ดูตรงรอยตูดเออมีหมดนะฮะ
สวยงามมากๆเลยฮะ
เออ
ไทเกอร์ <laughs> ต่อไปไทการ่างสุดยอดอย่างอุลตร้าแมนไทการ่างไทสโตเรียมบอกเลยว่าแม่เจ้า
โอ้โห นี่เป็นการรวมร่างสามตัวเลย
ในตัวเดียวกัน
อ่าครับผม
ถือว่าสวยงามมากๆแย่แล้ว
อ่ายังไง
ขี้ตะไคร่
มันก็ไปล้อเขาอยู่เหมือนเดิมแหละไทกัสปาร์ค
หูยสวยงามมากแล้วบิดเอวได้ด้วยเราเพิ่งรู้ว่าซอฟพวกนี้เขาบิดเอวได้
เออ เออเราเมื่อกี้เราไม่ได้บิดเล่นเลย
แย่แล้วขยับมือได้
อืม
เราลืมไปว่าไอ้ soft ตัวนี้น่าจะเหมือนกันหมดแหละ
ใช่ก็
ขยับมือได้
ขยับเนี่ยจุดขยับก็มีเท่านี้แหละ
เท่านี้แต่ว่านี่ขยับแขนได้ไม่สุดเพราะว่ามันติดค่อนข้างจะติดเกราะ
อ่า อ่าใช่
ชุดเกราะมันแต่ชุดเกราะสวยงามมาก
โอ้โหสวยจริง
สีฟ้าสลับสีเหลือง
ใช่
แล้วก็แดงกับฟ้าเข้ากันเป๊ะ
อืมแน่นอนซึ่งคุณว่าเนี่ยอาจจะเอาไปลงในกลุ่ม
ใช่ใช่ลงกลุ่มขายราคาถูกกว่านี้
เออโอเค <laughs> เออ
แต่ว่าผมไม่ส่งให้เพราะผมเนี่ยรักตัวนี้มาก
ใช่ใช่
ใครจะขาย
เออขายได้
คุณจะไปขายได้ยังไง
เออ ของมีคุณค่าทางจิตใจ
สุดยอดมากเห็นนะ
เออ
ยอดจริงต่อไปเป็นค่อนข้างที่จะเป็นที่อยู่ในคลิปนี้เลยอย่างอุลตร้าแมนไทการ่างโฟตอนเอิร์ธ
เออ ยังไงยังไง โอ้โหเอ้ยสีทองเงินสวยสวยมาก
เป็นเงินด้าน
เงินเงา
เงินเงาแล้วก็ทองเงาด้วยแต่ตาเนี่ยด้าน
เออ ตาใช่ด้าน
ตาด้าน
ตาเหลือง
โอ้โหแล้วตัวนี้นะเงินทั้งตัวเงินเงาทั้งตัวอันนี้ถือว่าเป็น
โอ้โห
service พิเศษของทางร้านเลย
ใช่ ดูมีมูลค่าเออ
คุณกล้าไหมเงินเนี่ยมีราคาที่สูงมากเขาเอาเงินเนี่ยมาทำให้เราเลย
ใช่ แล้วอันนี้เงินแท้นะเงินแท้
เงินแท้
เออ
แท้ยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรูดปุ๊บก็ลอกเออโอเค
อ๋อเหมือนกับทองคำเปลว
ใช่
รอให้มันลอกออกมา
ใช่ผม
ว่าแล้วทำไมทองคำเปลวที่วัดเนี่ยหายไปไหวเหลือเกินคุณแจ๊ดเอาไปลอกแล้วไปขายนี่เอง
ใช่
แหม ไอชาติชั่ว สวยงามมากเพราะว่าตัวนี้จะคู่กับตัวนี้เลย
ครับผม ยังไงอ่ะ
กับการรีวิวอุลตร้าแมนไทกาอ่ะเป็น
เออ
key holder ส
เออใช่สวยมาก
วยงามมากดูรอบกล่องก่อนแต่ไม่มีอะไรมากแกดูรอบกล่องเลย
อ่าแกะแกะดีกว่า
ใช้คำว่าต้องแกะเลยดีกว่า
แกะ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 ข้าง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 ๆมันอยู่
นะแกะ อ่ะแกะ มันมีกล่องอีกชั้นในด้วยนะ
เออเออเนี่ยเป็นแบบนี้
เนี่ยเป็นแบบนี้ อ่ะหน้าอะไร
ไทกรา แต่ผมไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนกันคุณแจ๊ไม่ใช่ทาโร่ผมมาทาโร่
โอ้ โอเค
คุณแจ๊เนี่ยเป็นพวกสัตว์ประหลาด
ครับผม
เสียงแบบนี้
ราคา590 บาทคุณมอส
จากเดิมราคาหมื่นต้นๆโอ้โห990ลดมาครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่ามาในของคิดเอ็นขายเนี่ย
990 โอ้โหเยอะเยอะเยอะ ของแท้แน่นอน
ส่งไว
100%
100% ส่งไม่ได้ส่งธรรมดาด้วย
ยังไง
ส่งถึงมือท่านเลย
โอ้โห
จากบริษัทส่งถึงมือท่านเลย
โอ้โหทำไมเมื่อเช้ามันวางอยู่หน้าบ้าน
<laughs> โอ้โหเป็นคล้ายๆเป็นแม่กุญแจคล้ายๆกับของไกมูเลยนะโอ้ย
โอ้โห เออ ไหนโอ้โห
แล้วตัวนี้ได้เขาจะกางมาได้ด้วย
กลางยังไงอ่ะ
กางผมก็ไม่รู้ว่ากางไงกดตัวนี้ป่ะ
อ๋อนี่ไง
อ่ะกดนะเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะ
ดูเลย
เฮ้
เฮ้ย
ย
ว้าว
มากดเลย เอาเลย ฮิโรยุกิเอาเลยเอาฉันไปเลย
ใช่ เนี่ยมันเรามี3ตุ่มเราต้องสแกนคนละตุ่ม
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเอานะ
เอาเลย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
วู้
โอ้โห
ถ้าไม่ตายต้องมาแล้วถ้าไม่ตายต้องมาแล้ว
ถ้าไม่ตายนะทุกคนถ้าไม้ตายของฉัน part 3
โอ้โหอีเดนโอเลยชิบหาย
ไป
จัดไป
สวบ
เอาเลยไทกะฆ่ามันเลย เย้ วู้ ไปหาไปซะสัตว์ประหลาด ไอ้ชิบหาย
โอ้โหนี่มอนนี่สะใจมาก
ครับ
โอ้โหนี่หมดละ แค่นี้แหละ
โอเค ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวเซตของไทกะซอฟไทกะและก็มี key holder ของโฟตอนเอิร์ธด้วย
ใช่ครับผม
อยู่ด้านหลังนี่เป็นไงเป็นยังไงคุณแจ๊ด
หลายคนที่ก็อาจจะสนุกสนานฮะเพราะว่าคลิปนี้มันเต็มอิ่มไงใครที่ชื่นชอบไทยการเนี่ยโอ้โหปลื้มเลยคลิปนี้ทั้งซอฟแปลงร่าง
แน่นอน ถ้าเกิดใครอยากได้สินค้าตัวนี้เนี่ยมี2เซตเลย
ยังไงเซ็ตยังไง
มีเซตของซอฟเนี่ยจะอยู่ในราคา 299จำไม่ค่อยได้ราคามันดูนิดหน่อย
250 บาท โอ้โห แค่นี้มันก็ถูกแล้ว
ถูกแล้ว250 บาทถูกแล้วได้พวกนี้ไปก็คุ้มแล้ว
ใช่ส่วน key holder เนี่ย590 บาทโอ้โหนิด
โอ้ยจากราคา 2,000 กว่าบาท
990 บาท
990 บาทดูตามกลุ่มจะถูกนี้แต่ว่ามิจฉาชีพเยอะ
โอ้ยซื้อนี่ดีกว่าปลอดภัย
ครับส่งเร็วด้วย
ส่งเร็วแน่นอน
อ่ะ
ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เราด้วยนะ
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยทำไง
กด dislike กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณเจ๊กันไปว่า
นะ
<coughs> พวก
แล้วก็อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่ไหน
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะให้เขารอได้ยังไง
ส่วนใหญ่เนี่ยให้เขาไปคิดแอนขายดีกว่า
อ๋อ
เพื่อเขาเนี่ยจะมาสนับสนุนเราเยอะๆ
ไปตามเว็บคิดแอนขายแต่ว่าตามเพจเนี่ยคิดแอนคิด
ใช่ไม่รู้ว่าตั้งชื่อให้ต่างกันทำไม ไม่รู้ว่าบริษัทชื่ออะไรกันแน่ วันนี้ก็มีฝากไว้ดีกว่า
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้โห วู้ วู้